ครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการตัดภาพนะครับ แบบรวดเร็วนะครับ แบบรวดเร็วก่อนอื่นนะครับ ก็เปิด Photoshop นะครับ Photoshop รุ่นนี้ก็จะเป็น CS3 นะครับ ตัดอย่างรวดเร็วนะครับ ไปดูที่มุมจอนะครับ เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Open นะครับ เพื่อจะเลือกภาพที่เราต้องการที่จะตัดนะครับ ผมใช้ภาพนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวตัดนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ผมจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สุดท้ายเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาตัดกันนะครับ หลังจากได้ตัวนี้นะครับ ก็มาที่ขอบรูปภาพนะครับ แล้วกด1ครั้งนะครับ แล้วก็ไล่เลยครับ ไล่ไปตามรูปภาพเลยนะครับ ไล่ตามขอบภาพที่เราจะตัดนะครับนะครับ มันก็จะมานะครับ อันนี้คือตัดภาพแบบรวดเร็วนะครับ แบบละเอียดนะครับ ยังไม่ละเอียดพอนะครับ แบบนี้ก็จะมาจบกัน แล้วคลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นลูกปลาขึ้นมาเห็นไหมครับ พอเราขึ้นลูกปลาขึ้นมาได้นะครับ เราก็ไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนมาที่ Open เลื่อนที่มา New นะครับ กด New ครั้งหนึ่ง แล้วก็นะครับ มากดโอเคตรงนี้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ก๊อปมานะครับ เรายังไม่ก๊อปมา เราก็ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ไปที่ Edit นะครับ Edit แล้วก็เลื่อนมาที่ Copy นะครับ Copy เสร็จแล้วก็ไปที่ใกล้ๆนะครับ ไฟล์ แล้วก็ New นะครับ พอขึ้น New มาแล้วให้เรากดโอเคนะครับ กดโอเค ก็จะเป็นที่เปล่านะครับ กระดาษเปล่า แล้วก็เลื่อนไปที่ Edit อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ Edit แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Place นะครับ ปุ๊บ ภาพที่ถูกตัดก็จะมาที่นี่นะครับ นี่คือตัดแบบวิธีการตัดแบบหยาบๆนะครับ แต่รวดเร็วนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเราจะเซฟนะครับ จะออกก็กดนะครับ ปิดโปรแกรมขึ้นไป มันก็จะถามว่ามันจะบันทึกไหม Yes หรือ No นะครับ เราก็ตอบ Yes นะครับ แล้วก็เลือก Desktop ไว้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วกดโอเคอีกครั้งนะครับ ภาพก็จะถูกบันทึกไว้ที่หน้า Desktop นะครับ ก็คือภาพนี้ครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ CS3 นะครับ โอเคนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นภาพที่เราตัดนี่นะครับ อันนี้คือตัดแบบหยาบนะครับ ประมาณนี้นะครับ